สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการกินดีอยู่ดีค่ะ Good Food Good Health นะคะพูดถึงเรื่องการกินดีอยู่ดีแล้วนะคะแน่นอนเลยนะคะว่าสำหรับปัจจุบันนี้เนี่ยมีอีกหนึ่งโรคร้ายเลยนะคะหรือว่าโรคมะเร็งนั่นเองค่ะทำไมคนไทยถึงเป็นมะเร็งกันเยอะมากอยู่อันดับต้นๆเลยก็ว่าได้นะคะและจะกินอยู่อย่างไรให้ห่างไกลมะเร็งค่ะถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยค่ะในช่วงหยุดป่วยด้วยตัวเองค่ะ
ก็ที่ประทับใจที่สุดเลยนะคะ ก็มีอยู่ไม่กี่รายหรอกค่ะ ที่ว่าประทับใจที่สุดก็คือว่าป่วยหนักมากนะคะ อย่างเช่น โรคเบาหวานก่อนแล้วกันนะคะโรคเบาหวานเนี่ยเคยเจอคุณจันเพน นะคะคุณจันเพนรุ่งเรืองรัศมี อันนี้อยู่ที่ จังหวัดชลบุรีค่ะ อันนั้นเท้าเน่าเลยค่ะ เพราะว่าเธอเป็นเบาหวาน แล้วก็ไปเตะ เศษแก้วที่แตกเนี่ยค่ะนิดเดียวเป็นแผลที่เท้านิดเดียวค่ะ แค่นี้เองนะคะแล้วมันก็ลาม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 ตรงฝ่าเท้าเนี่ยเน่าหมดเลย แล้วก็ด้านบนของเท้าเฟะเลย นะคะนี่ก็ ลูกค้าของพี่แคทเนี่ยไปถ่ายทำ รายการมา พี่แคทก็ดูภาพแล้วก็บอกอู้คงรักษาไม่ได้หรอกเพราะมันแผลใหญ่มากเลย มันน่ากลัว มันเหมือนอะไรแบบคือดูแล้วต้องตกใจเลยว่าแผลมันใหญ่มากนะคะพอบอกแผลมันใหญ่มากปุ๊บ เขาก็บอกว่าพี่แคท ภูมิใจในผลิตภัณฑ์หน่อยสิ ที่ถ่ายทำให้ดูนี่ยังไม่จบ คือมันจบไปแล้ว เรื่องนี้มันจบไปแล้วเราก็ตกใจอีกทีนึกว่า ผู้ที่เป็นภาพอยู่นั้นคือได้เสียชีวิตแล้วไม่ใช่นะคะคือในระหว่างที่คุณจันเพนเนี่ยได้รอคุณหมอเพื่อจะตัดเท้าก็ต้อง control น้ำตาลในเลือดให้อยู่ที่100 กว่าเพราะตอนนั้นเธอ400 กว่า น้ำตาลในเลือด400 กว่านะคะก็ มีท้องหลายครั้งค่ะแล้วก็แท้งแท้งแท้งตลอดเลยเพราะว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพนี่นะคะแล้วต่อมาก็ มากินตัวผลิตภัณฑ์ของเรา ในระยะเวลา3 เดือนเพราะแผลมันใหญ่มากค่ะ3 เดือนนี้ คือ แห้งหมดเลย โดยที่ไม่ต้องผ่าตัดเท้าทิ้งไม่ต้องแล้วก็ตอนนี้ก็ค่อยๆเติมเต็มมาตรงส้นเท้านะคะก็ค่อยๆเต็มขึ้นมา ก็สามารถอยู่ได้เหมือนคนปกติแล้วค่ะเดินได้ไปไหนมาไหนได้แล้วจึงอยากจะขอฝากคิดกับผู้ที่ป่วยเป็นเบาหวานนิดนึงนะคะว่าถ้าเกิดเป็นแผลหรืออะไรเนี่ย ยังคิดสักนิดนึงค่ะ ก่อนที่จะไปตัดขานะคะยังคิดนิดนึงนะคะว่า ควรจะรักษาด้วยวิธีทางที่ถูกต้องของแพทย์ก็จริงค่ะแต่ว่าขาเราก็ไม่อยากจะตัดนะคะต้องในระหว่างที่ control น้ำตาลในเลือดก็ต้องรออยู่แล้วหลายเดือนนะคะ 2-3 เดือน ก็หันมานิดนึงว่าคนเป็นเบาหวานเยอะนะคะหันมานิดนึงว่า กินไซเบอร์จะช่วยท่านได้ไหมนะคะหันมาฉุกคิดนิดนึงเชือกฟางเส้นสุดท้ายก็ยังต้องคว้าเลยนะคะ แล้วก็อีกคนหนึ่งค่ะที่ประทับใจก็ คือคุณอนุภาพรมนะนะคะ น้องบอมนะคะน้องบอมเนี่ย ป่วยเป็นมะเร็งที่เพดาน นะคะถึงขั้น สุดท้ายก็ว่าได้นะคะเพราะว่าน้องบอมนี่เป็นมากคุณหมอผ่าตัด เอาถอนฟันออกก่อนถอนฟันข้างหน้าออกหมดเลยนะคะแล้วก็ผ่าตัดเหงือกออกไปในขณะที่รอให้เหงือกเนี่ยหาย พอเหงือกหายแล้วก็จะต้องผ่าตัดดวงตาข้างซ้ายเพราะว่าเซลล์มะเร็งมันลามไปที่โพรงจมูกและลามไปที่เบ้าตา ทำให้เรานึกภาพถึงหนังไทยหนังโบราณเรื่องนาง12อะไรงั้นเลยนะคะว่าต้องควักลูกตาอะไรเงี้ยเราก็มีความรู้สึกว่า ต้องไม่หายแน่เลยเพราะมันเป็นอาการแบบขั้นสูงสุด นะคะแต่ในระหว่างที่รอให้ เหงือกนี้หาย คือยังไม่ได้รับการรักษาต่อจากแพทย์นะคะคือหมอผ่าตัดให้แล้วแล้วก็รอให้เหงือกหายแล้วก็ไปผ่าตัดอีกครั้งหนึ่ง นะคะก็ในขณะที่รอประมาณ2เดือนกว่า3เดือนเนี่ยนะคะก็คุณหมอนัดก็ต้องไปคุณหมอนัดก็ไปตรวจเขาก็บอกว่าโอ้แผลดีขึ้นมากเลยแห้งเร็วขึ้นกว่าปกติแข็งแรงกว่าปกตินะคะ ก็หลังจากนั้นก็ไป MRI ไม่พบเซลล์มะเร็งเลยค่ะ นำความปลาบปลื้มมาสู่ทุกคนในครอบครัวรวมทั้งพี่แคทด้วยคนที่ดีใจมากที่สุดกว่าคนป่วยเลยคือพี่แคทค่ะพี่แคทดีใจจนน้ำตาร่วงเลยนะวันนั้นที่เขา คลานมาแล้วก็มากราบที่ตักพี่แคทแล้วบอกว่าพี่แคทได้ให้ชีวิตใหม่กับเขานะคะพี่แคทก็รู้สึกว่าปลาบปลื้มใจมากว่ามันเป็นไปได้ไงเนี่ยมันแบบมันเกิดขึ้นได้ยังไงคือดีใจมากๆเลยค่ะดีใจกว่าตัวเขาเองอีกนะคะตัวเขาเองก็ดีใจสุดๆแล้วคือเด็กค่ะอายุแค่30กว่าปีเอง อันยังมีอนาคตอันสดใสนะคะแล้วก็ครอบครัวก็มีเขาเพียงคนเดียวที่เป็น ที่เป็นลูกนะคะก็คืออยู่กันสองแม่ลูกนะคะคือแม่ก็ป่วยทางจิตเลยล่ะค่ะป่วยทางจิตก็คือเครียดกับลูกมากก็ถึงกับอาการแบบเครียดลงกระเพาะเลยนะคะเครียดมากคือกินอะไรเนี่ยไม่รู้รสเปรี้ยวรสหวานรสเค็มเลยตอนนี้ก็ปกติแล้วค่ะหายเป็นปกติแล้วเราก็นำความดีใจมาสู่ทุกๆคนค่ะก็เป็นเรื่องอันน่าดีใจค่ะที่ประทับใจนะคะก็มีโรคเบาหวานคือคุณจันเพนนะคะแล้วก็คุณอนุภาพรมนะนะคะแล้วก็อีกโรคหนึ่งก็คือโรคภูมิแพ้ค่ะโรคภูมิแพ้เนี่ยเป็นโรคที่รักษาหายได้ค่ะ แต่ขึ้นอยู่กับตัวเองค่ะที่ร่างกายตัวเองนี่จะต้องมีตัวกระตุ้นภูมิต้านทานของร่างกายให้ทำงานนะคะคนที่เป็นโรคภูมิแพ้นี่ไม่ว่าจะเป็นมากแค่ไหนก็ตามนะคะถ้าร่างกายกระตุ้น สำเร็จ ก็จะหายจากโรคภูมิแพ้ค่ะ ก็น่าดีใจกับคุณพกามาศค่ะคุณพกามาศตอนนี้ได้หายจากโรคภูมิแพ้ที่ทรมานเป็นมาประมาณ40กว่าปีนะคะตอนนี้หายแล้วแล้วได้แต่งงานกับ หนุ่มรูปหล่อซึ่งเดินทางมาจากอเมริกาเพราะติดต่อกันทางเน็ต เนื่องจากหนุ่มคนนั้นเนี่ยมิสเตอร์ ถ้าเอ่ยชื่อไม่ผิดนะคะคุณเชฟเฟอร์นี่คือป่วยเป็นโรคเบาหวานขั้นรุนแรงแล้วก็คนป่วยคนป่วยคุยกันไงก็เกิดความเห็นใจกันขึ้น เดินทางมาเมืองไทยเพื่อที่จะมากินกรีนไซเบอร์ เพื่อที่จะรับการรักษาอย่างให้หายถ้าฉันหายฉันจะแต่งงานกับเธอเรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้แต่งงานไปเรียบร้อยแล้วนะคะเคยมาถ่ายทำรายการนะคะคนนี้ก็คือเป็นที่ประทับใจของพี่แคทที่ว่าสามารถรักษาเขาให้มีชีวิตอยู่ได้อย่างเหมือนคนปกตินะคะอย่าพูดว่าหายขาดเลยนะคะเอาเป็นว่า ดีขึ้นจากเดิมมากก็ว่าอย่างนั้นนะคะแล้วก็เขานี่สามารถไปโดนแดดได้เพราะเขาโดนแดดไม่ได้เลย ไอแดดก็ไม่ได้ ถ้าผ้าม่านที่บ้านเขานี่ต้อง3ชั้น นะคะ3ชั้นเพราะว่าขายบ้าน1หลังรถ1คันเพื่อรักษาตัวเอง นะหมดบ้านก็หมดไปแล้วรถก็หมดไปแล้ว นะคะตอนนี้ก็มามีชีวิตใหม่เกิดขึ้นพี่แคทก็ดีใจกับเขาค่ะดีใจมากๆเลยค่ะตอนนี้ก็อยู่ที่ จังหวัดขอนแก่นค่ะรอเพื่อจะเดินทางไปอเมริกาค่ะ รอวีซ่ารออะไรจดทะเบียนสมรสแล้ว นะคะดีใจกับเขาด้วยค่ะ ค่ะสิ่งที่น่ายินดีก็ มีอยู่3คนเนี่ยค่ะที่แบบตื่นเต้นมากนะคะ แล้วก็กับตัวเองนี่ยังไม่ตื่นเต้นนะ กับพี่แคทเองนี่คือที่หายจากโรคมะเร็งเนี่ยยังไม่ดีใจเท่ากับรักษาให้คนอื่นหายเลย ไม่ดีใจเท่าเลยเหมือนมีความรู้สึกว่า เราทำได้สำเร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะดีใจมากแต่ก็ทั้งนี้และทั้งนั้นก็ต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์ด้วยนะคะตัวนี้เป็นตัวช่วยที่ดีมากๆนะคะเป็นตัวช่วยเป็นตัวเสริมที่ทำให้แข็งแรงขึ้น ซ่อมสร้างเซลล์ที่เสียไปให้ดีขึ้นนะคะอย่าลืมค่ะชีวิตจะดีได้ชีวิตจะมีความสุขได้ เป็นองค์ประกอบหลายอย่างรวมกันค่ะไม่ใช่มีเงินแล้วจะมีความสุขค่ะ พี่แคทเคยเป็นคนมีเงินมาก่อนไม่มีความสุขหรอกค่ะ แต่ถ้าเกิดไม่มีโรคนั่นสิคะมีความสุขที่สุดเลยค่ะ
ถ้าท่านกำลังมองหาอาหารที่จะช่วยลดความเสี่ยงจากโรคร้าย และฟื้นฟูร่างกายจากการเจ็บป่วย โดยการคัดสรรโภชนาสารที่ทรงคุณค่าจากธัญพืชหลายชนิด ถ้าท่านกำลังมองหาอาหารที่จะช่วยลดความเสี่ยงจากโรคร้าย และฟื้นฟูร่างกายจากการเจ็บป่วย ต้องมีองค์ประกอบ 3 อย่างนี้คือ 1. มีสารอาหารสำคัญกรดอะมิโน วิตามิน เกลือแร่และกรดไขมันชนิดดี 2. มีสารต้านอนุมูลอิสระที่หลากหลายมากพอ 3. อุดมไปด้วยเอนไซม์กรีนไซเบอร์ ประกอบด้วย สาหร่ายสไปรูรีนา จมูกข้าวสาลี งาดำอบบดแห้ง รำข้าวกล้อง เอนไซม์สกัดจากต้นกล้าพืชสำคัญถึง 20 ชนิด กรีนไซเบอร์ 1 กล่อง ราคา 1,200 บาท บรรจุ 100 แคปซูล สั่งซื้อตอนนี้พิเศษ ลดเหลือเพียง 900 บาท ซื้อ 3 กล่อง ลดพิเศษ 2,500 บาทเท่านั้น
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับเมื่อสักครู่นี้นะคะเอาละค่ะและสำหรับช่วงนี้นะคะกับกำลังใจสู้โรคค่ะวันนี้เนี่ยเป็นช่วงที่หลายๆคนให้การติดตามชมกันเยอะมากแล้วก็ชื่นชอบกันมากเลยทีเดียวและมีผู้ป่วยอีกหนึ่งท่านด้วยนะคะที่เขาจะมาพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะเป็นทั้งโรคเบาหวานโรคความดันแล้วก็โรคเกาต์นะคะเรียกได้ว่า3โรคในหนึ่งเดียวเลยละค่ะแต่ว่าเขาจะมีวิธีการดูแลแล้วก็ต่อสู้กับโรคร้ายเหล่านี้ยังไงนะคะถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
ผมเฉลิม ดีศรี ก็ อาชีพทำงานก่อสร้างอยู่นะครับ ป่วยมาเป็นเบาหวานมาประมาณสัก 2-3 ปีที่ผ่านมานะ เมื่อป่วยแรกๆปี2 ปีนั่นก็รู้สึก ทำงานทำอะไรก็จะไม่ไหวแล้ว มันร่างกายก็ ให้มัน แบบทำงานไปเนี่ยนิดๆหน่อยๆก็เหนื่อย แล้วก็ หน้าคอยจะคล้ายๆจะ แบบหน้ามืดบ่อย แบบก็ พยายาม ไปหาหมออยู่ประจำประจำแหละแต่ว่า ก็ยังไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่ แบบหมอก็พยายามบอกให้ ลดพวกน้ำตาลให้ได้พยายามคุมอาหารอะไรต่ออะไรผมก็พยายามทำทุกอย่างนะ แต่ก็มันก็ยังไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่ มาหลังๆเมื่อ ปีที่สองที่สามนี่รู้สึกมันก็ ตอนนี้เป็นมากขึ้น ก็เริ่มทำงานไม่ค่อยไหวแล้วเหนื่อยเพลียมาก พอขาดยาไปนิดหน่อยก็จะ ทำอะไรไม่ค่อยไหว ตอนนั้นก็ รู้สึก แบบ ทำงานอยู่นะปกตินะแต่พอมันเริ่มเหนื่อย เริ่มแบบ เราทำงานรู้แหละเช้ามาก็ แบบลุกไม่ค่อยไหวอะ แบบลุกแล้วก็แบบเวียนหัว หน้ามืดอะไรเงี้ย แล้วก็ อยู่ประมาณ4-5 วันอะไรเงี้ย ก็เลยไปตรวจครั้งแรกเลยนะฮะก็ไปตรวจ แต่คุณหมอบอกว่า
ตอนนั้นตรวจยังไม่เจอตอนนั้นตรวจยังไม่เจอไม่ใช่เหรอ
ตรวจ ที่ครั้งแรกแหละ แต่ไปตรวจคลินิกก่อน คลินิกก็ ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นเบาหวานก็เลย ยังไม่ได้ตรวจเลือดแต่เขาก็ให้ยาอะไรมายามาให้แต่ก็ไม่หาย แล้วกลับไปตรวจเลือดอีกครั้งนึง ก็เลยรู้ว่า น้ำตาลขึ้นเยอะ ขึ้นถึง400กว่าเนี่ยแหละ ตอนนั้นอ้วนมากกว่านี้ ร่างกายอ้วนมากกว่านี้เยอะ ก็ หมอก็บอกว่ามันก็มีส่วนที่เราอ้วนนี่แหละก็ทำให้ลึก เรามันเพิ่มขึ้นมาเนี่ย พอเป็นอ่ะ
แล้วก็
พอรู้อ่ะ ขานี่ก็จะแบบปวดด้วย
จะไม่มีแรง
ขับ รถขับอะไรนี่ เมื่อก่อนนี่จะขับได้สบายนะพอเป็นนี่ก็ มันเริ่ม ขับไม่ได้ละ ขับไปสัก ไม่กี่กิโลนี่ก็จะปวด เวลาเราจะ ลุกออกจาก ที่นั่งขับก็ต้องขยับกันนะ ขยับไม่
เป็นเพราะเบาหวานเหรอครับ
มันน่าจะเป็นหลายอย่างนะผมเป็นมันน่าจะเกาด้วยแหละ
ความดัน
แล้วก็เบาหวานด้วย
ความดัน
ความดันแต่ความดันเนี่ยเป็นก่อนอยู่แล้ว แต่ว่าก็คุมอยู่ความดันแต่ว่าเบาหวานนี่เพิ่งมาเป็นแต่พอเป็นเบาหวานเนี่ยมันก็จะร่างกายก็จะ สู้ไม่ค่อยไหวแล้วทำงานไม่ไหว แต่ เป็นมาสัก54 54ปลายๆเนี่ย
53
ไม่ใช่
อ๋อ
ที่เริ่มมา จะ มารู้จัก
ตอน
พวกยานี่นะ
หลังน้ำท่วม ได้ยินทาง วิทยุ แล้วก็พ่อดูแล้วก็มาคุยกันว่าเอออันเนี้ยตัวเนี้ยน่าจะดีนะอะไรเงี้ยลองไหมอะไรเงี้ยประมาณคือปรึกษากันก่อนนะคะก็ลอง ก็เลยมาลอง ตัวนี้ดู ว่าเป็นอาหารเสริมนะไม่มีอันตรายอะไรประมาณนี้ค่ะเป็นสมุนเป็นอะไรอะ ธัญพืชอะไรอย่างเงี้ยค่ะลองก็ลองเออเนี่ยพ่อเนี่ยลองกินไหมเผื่อเบาหวานจะลดดูอะไรเงี้ยเพราะว่าลองหลายยาแล้วอ่ะหลายอาหารเสริมแล้วก็คือไม่ดีขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะก็เลยลองดูว่าเออเนี่ยลองให้พ่อดูว่าเป็นยังไงแล้วก็3 เดือนไปตรวจทีไปหาหมอทีอะไรประมาณเนี้ย พอ3 เดือนปุ๊บเนี่ยเดือนกุมภาเนี่ยไปตรวจทีก็เหลือประมาณ120 124ไปตรวจดูก็หมอบอกว่าโอ้โหลดได้เยอะนะ เพราะว่าปกติจะขึ้นสูง เพราะว่าแล้วหมอสั่งมาบอกว่าขอให้ลด เหลือ120ละกันทำได้ไหมให้ควบคุมอาหารพ่อหน่อยอะไรเงี้ย ก็บอกกินยาเขาถามว่าทานยาอะไร ทานยาอาหารเสริมอะไรก็บอกว่าก็หมอที่หมอให้มาแหละเราก็ไม่ได้บอกว่าเขาว่าทานยาอะไรไงเราก็บอกว่าเออเนี่ยตัวนี้แหละ
อย่านั่งเฉยๆลูก
แต่ปกติก็พ่อเขาจะทานแค่ครึ่งเม็ดไงคือแค่เริ่มแรกไง เขาแค่ทานแค่ตัวเดียวแค่ครึ่งเม็ดพอมาทานอันเนี้ย เขาก็เลยลดลงอะไรเงี้ยก็ทานมาตลอดกันครอบครัวก็ให้ทานทุกคนเป็น อาหารเสริมทุกคนเลยคือไม่เป็นโรคอะไรก็ทานได้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
แต่พอเริ่มทานมานี่สัก2 เดือน ก็เริ่มดีขึ้น ขับรถขับอะไรก็มอง ก็ร่างกายก็รู้สึกมันแบบปรับดีขึ้นมากอะ
แล้วอาการอย่างอื่นฮะอาการเรื่องอ่อนเพลียปวดเมื่อย
ครับ ปวด ปวดเมื่อยปวดขาอะไรที่เมื่อก่อนนี้เช้านี่เราก็ไม่ค่อยอยากลุกอะลุกไม่ค่อยไหวอะไรเงี้ย ก็ ดีขึ้นเยอะ เดี๋ยวนี้ก็ ร่างกายครับเกือบจะปกติแล้ว ก็แต่ก็ยัง ไม่ถึงว่าปกติแต่ว่า ก็ค่อนข้างดีขึ้นมา
และที่อ่อนเพลียล่ะครับที่อ่อนเพลีย
กิน อ่อนเพลียก็ดีขึ้นเยอะไม่เช้ามานี่ก็จะ แบบไม่เมื่อยไม่เพลียอย่างเมื่อก่อนนี้เราจะลุกจะอะไรนี่ก็ไม่ค่อยไหว <laughs> ร่างกายจะ แบบคล้ายๆมัน ไปไม่ไหวอ่ะ ก็เลย พอทานตัวนี้มาก็สักพักหนึ่งก็ รู้สึกว่าดีขึ้นมาก ก็ ทานมา ประมาณ 3-4 เดือนนี่ก็เริ่มรู้ว่า ร่างกายมัน แบบคล้ายๆปรับสภาพแบบตัวเองอ่ะ เดี๋ยวนี้ก็ทำงานได้ แบบดูงานดูอะไรได้สะดวกไม่เหมือนเมื่อก่อนนี่ ก่อนกว่าจะ ไปไหวก็ต้อง 3-4 โมง <laughs> ถึงจะ ไปทำงานได้อะไรเงี้ย ก็ พอผมไม่ได้มาทานกินไฟเบอร์ตัวนี้ก็รู้สึกว่า ร่างกาย ก็ดีกว่าเมื่อก่อนนี้มาก ก็
ร่างกายกระชุ่มกระชวย
ก็ ทำงานทำอะไร ก็ดี แบบ ไม่เหมือนเมื่อก่อนนี้ที่ทำอะไรแล้วก็มันก็ทำไม่ไหวอ่ะ ก็รู้สึกท้อแท้เมื่อก่อน <laughs> ทำอะไรก็รู้สึกว่าเราคงจะ ทำอะไรลำบาก แต่ว่าได้มาทานตัวนี้แล้วก็ มันก็ดีขึ้นเยอะ ก็ทำงานทำการได้เกือบปกติแล้ว ก็ใครที่แบบร่างกายที่ ประสบปัญหาที่แบบทำอะไร ที่ ประสบปัญหาอย่างร่างกายมันทรุดโทรมทำงานมามากหรืออะไรอย่างเงี้ยลอง รับทานอาหารเสริมตัวนี้ผมว่ามันก็ ทำให้ ยัง หวนกลับมาทำงานทำอะไรได้เหมือนเดิมอย่างเมื่อก่อนเนี่ยผมก็ว่า ก็ยังประทับใจอยู่ว่า อยากให้ทุกคนลองทดลองดู จะ เชื่อหรือไม่เชื่อก็เราก็ ลองทดลองดูก่อนมันก็ไม่ได้เสียหายมากอะไรแต่ผมลอง รับทานมาเองก็รู้สึกว่า กินไฟเบอร์นี่เขาก็ ช่วยให้ผมทำงานทำการได้ เกือบจะเป็นปกติจาก ที่ผมก็เคย หยุดมาบางเดือนบางครั้งนี่ ทำได้ไม่กี่วันแต่ว่าเดี๋ยวนี้เราก็สามารถไปทำได้เกือบปกติทุกอย่างนะครับ ครับ
ก็ดีใจนะคะที่เราแนะนำผลิตภัณฑ์กินไฟเบอร์ให้เขา แล้วก็ ตอนนี้ก็ ให้ครอบครัวทานอยู่ทุกคนเลย แล้วก็แนะนำแม่เรื่องแม่ปวดขาอะไรเงี้ยให้เขาทาน ทีแรกเขาก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อกันนะเนาะ บอกว่าเอ้ยจะดีเหรออะไรเงี้ยยาหมอต้องอะไรประมาณนี้ค่ะ อาหารเสริมก็ลองดูก่อนว่าเนี่ยเดือนแรกจะเป็นยังไงพอร่างกายจะอ่อนเพลียไหมว่าอะไร เราก็ถามนะว่าเนี่ยเดือนแรกกินเป็นยังไงมั่งเพราะว่าเราก็ ศึกษาดูว่าเราก็ดูเยอะไง พวกช่องอะไรเงี้ยวิทยุอะไรอะไรดีๆ แล้วก็อยากให้พ่อครอบครัวเราทาน
นั่ง
เพราะว่า โรคมันก็ไม่รู้ว่ายังไงอะเนาะ ก็ ลองรับประทานดูแล้วกันว่ายังไง เพราะว่าเราพูดไปก็ไม่เชื่อต้องลองดูแล้วกันว่ายังไงเนาะ
สิ่งแวดล้อมและวิถีการดำรงชีวิตปัจจุบันเป็นตัวการสำคัญในการทำลายสุขภาพร่างกายไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศความเครียดจากการทำงานหรือการรับประทานอาหารที่ไม่ถูกสุขลักษณะล้วนแล้วแต่ก่อให้เกิดโรคภัยต่างๆตามมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งโรคหลอดเลือดโรคหัวใจโรคเบาหวานโรคความดันโรคภูมิแพ้
หมอก็เลยบอกว่าคุณเป็นมะเร็งโพรงมดลูกที่อายุน้อยที่สุดในโรงพยาบาลนั้น คือเราก็กินข้าวไม่ได้ นอนไม่หลับ จุกหน้าอก หายใจเหนื่อยง่าย เพราะว่ามันจะเหมือนคนอายุเยอะ มันทานแล้วมันรู้สึกดีกับร่างกาย เพราะว่าร่างกายเราไม่อ่อนเพลียง่ายอะค่ะ เพราะมันฟื้นตัวเร็วมากกินตัวเนี้ยค่ะ
มะเร็งปากมดลูก เจ็บเจ็บมากเลยเจ็บร้าวไปหมดเลยอ่ะ จนทนไม่ไหวผอมลง แล้วก็ดำเกรียมเนี่ยผิวเนี่ยดูไม่ได้เลยนะผิวเนี่ย หน้าตานี่ก็ดำเกรียมไปหมด
ถ้าว่าคนจะตายก็ไป 90% แล้วล่ะ
เริ่มต้นกินเอนไซม์มาก็ ดีขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ผลออกมามันก็ตอนนี้ก็คือว่าสรุปก็คือ อาหารเสริมตัวนี้ คือทำให้อยู่ได้ทุกวันนี้
โภชนาบำบัดเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่เข้ามาช่วยปรับสมดุลร่างกายช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันและฟื้นฟูร่างกายจากการเจ็บป่วยเหล่านี้ได้ ด้วยพลังมหัศจรรย์ของอาหารจากธรรมชาติโดยการคัดสรรโภชนาสารที่ทรงคุณค่าจากธัญพืชหลายชนิดด้วยกระบวนการผลิตจากเทคโนโลยีด้านอาหารสมัยใหม่มาบรรจุร่วมกันไว้ใน Green Cyber พลังมหัศจรรย์จากธรรมชาติ Green Cyber นวัตกรรมใหม่ของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ได้รวบรวมสารต้านอนุมูลอิสระเอนไซม์สกัดจากพืชและสารอาหารที่มีประโยชน์มากมายจากธรรมชาติมารวมไว้ในหนึ่งเดียวนี้ Green Cyber ประกอบด้วยสาหร่ายสไปรูรีนาจมูกข้าวสาลี งาดำอบบดแห้ง รำข้าวกล้อง และยังมีเอนไซม์สกัดจากต้นกล้าพืชสำคัญถึง 20 ชนิด นี่คือมหัศจรรย์จากธรรมชาติที่อยู่ในกรีนไซเบอร์อาหารจากธรรมชาติที่ช่วยปกป้องร่างกายและฟื้นฟูสุขภาพ กรีนไซเบอร์ผลิตภัณฑ์อาหารอันทรงคุณค่าจากธรรมชาติ อย่ารอให้ป่วยมาดูแลร่างกายของเราให้แข็งแรงอยู่เสมอด้วยกรีนไซเบอร์ กรีนไซเบอร์ 1 กล่องราคา 1,200 บาทบรรจุ 100 แคปซูลสั่งซื้อตอนนี้พิเศษลดเหลือเพียง 900 บาทซื้อ 3 กล่องลดพิเศษ 2,500 บาทเท่านั้น
เพียงคุณโทรมาที่ 088 8877 516 088 8877 517 088 8869 518